สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม ครับ สวัสดีตอนค่ำๆครับพี่น้อง วันนี้ผมมาใส่เบ็ด เหยื่อใส่เดือนครับผมเหยื่อใส่เดือน เหยื่อใส่เดือนที่เขา เคยมาใส่แล้วครับใส่เดือนหน่อยแล้วครับขีดทักแท้ <laughs> นะครับบรรยากาศน้องตอนค่ำๆ ตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงแล้วครับพี่น้องนี่ครับ อากาศสิเป็นประมาณนี้ผมใส่เบ็ดแล้วแล้ว6 โมงแล้วล่ะก็ ผมว่าสิเลาะเบิงสักรอบหนึ่งก่อนเขาเมื่อครับพี่น้องเดี๋ยวไปเลาะเบิงน้ำกันว่า สิมานบ่ครับ ครับบรรยากาศน้องเฮาพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ่นเบ็ดกันครับว่าสิถือบ่สิเลาะเบิงจักรอบหนึ่งครับ ครับพี่น้องบรรยากาศตอนค่ำๆครับผม ตะเวนสิตกดินแล้วครับพี่น้องผมจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆรอบน้องนี่ครับ ตั้งแต่มื้อนี้เขาใส่ ได้30ตัวนี่ ไม้แตกเด้อครับพี่น้องมีคนมาหากินหาเลาะหลายอยู่ครับ ผมใส่เบ็ด ผมก็เลยว่าผมต้องเลาะเบิ่งสักรอบหนึ่งก่อนครับนี่อยู่ในป่าผือยังมีคนอยู่เลยครับสองคนผมเห็นอยู่นี่จักเขาเจ้าเห็นหยัง ย่างอยู่ในป่าผือครับบ่ได้ใส่เบ็ดเลยครับหาหยังบุนี่ แต่เดี๋ยวเฮาก็ รุ่นเบ็ดก่อนครับก่อนสิเข้าเมื่อ นะครับพี่น้อง ย่างเบิ่งสักก่อน เงียบครับพี่น้อง ไปเลาะเบิ่ง ว่ามันสิมีปลาถือบ่พี่น้อง <laughs> กามันถือ พี่น้อง เบิ่งเบ็ดหลังนี่ จม นี่ครับเบ็ดจมเลยนี่ ปลาไหลคักๆ เบิ่งกันครับพี่น้อง จมแตะหัวเว้น บ่อยู่ครับพี่น้อง ดึงไปแต่บ่อยู่ พี่น้องหลังนี้เป็นจังใดนี่ มีแนวดึงมีแนวดึงครับมีแนวดึง แนวดึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ แนวดึง ดึบดึบดึบ ขอครับผม นี่ครับโตปลา เหยื่อบ่มีแล้วครับเหยื่อเบิดแล้ว <laughs> เลาะเบิ่งอย่างเดียวพี่น้อง ตั้งนี้ปลาครับพี่น้องปลา นี่ครับผม อันนี้เขาเอิ้นปลาคอกั้ง อาจสิปล่อยครับผมตัวหน่อย ทางนี้ก็ดินครับพี่น้องปลายังนี่ โอ้ โอ้พี่น้องมีแต่ปลานี่ นี่ครับปลาคอกั้งเมื่อหันผมก็ปล่อยไป ผมจะเอาทิ่มมันนี่ครับ เอาล่อปลาใหญ่ครับผม โอ้ ปลาคอหน่อยไม่เล่นเบิดเขาเอิ้นปลาคอกั้งครับ อ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาคอมาตัวหนึ่ง นอดนั่นมันจอยครับ เอ้ยมันจอย สองตัวน่ะมันตัวหน่อยเลยบ่เอาตัวหนึ่งเอาค่าเบ็ดไว้ตัวหนึ่งปลดปล่อยไปครับ เดี๋ยวเขาถ่า ลุ้นกันตอนเช้าสิเป็นยังไงครับ <laughs> เหยื่อหลอนเบิด สิคือเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเขาบ่ไอ้ทารุ่นมื้ออื่นเช้าครับ ครับบรรยากาศค่ำแล้วครับมืดละสิเขาเมื่อแล้วครับ เหยื่อทายกับบ่มีเอ้า ถ้าเบิ่งกันตอนเช้าเลยครับว่ามันสิเป็นจังได <laughs> นะครับพี่น้องกลับบ้านกันครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้แดดออกครับตะเวน ขึ้นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้คุณครับ ตะเวนขึ้นแล้ว เริ่มกลับมาแดดอีกแล้วครับพี่น้องขั้นใน6 โมงดีนะครับแต่ว่าตะเวนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสิไปลุ้นเบ็ดตอนเช้ากันครับว่าเขาสิได้เบ็ด เอ้ยสิได้ปลาจักตัวครับหลังจากหมู่บ้านเขาได้เบ็ดตัวหนึ่งครับผมตอนแรก เดี๋ยวไปลุ้นตอนเช้ากันครับ อ่ะครับลุ้นเบ็ดกัน เป็นจังไดพี่น้อง เอาเลยครับหลังนี้ หลังนี้หลังนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับผม เบิ้งเบิ้งคันเบ็ดครับพี่น้องดึงเข้าแผ่น เอาละครับมีรุ่นมีรุ่น สิมีปลาบ่ นี่ครับผม ปลาสิมีบ่ล่ะครับพี่น้อง โอ้โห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  โอ้ย ตัวนี้ นี่ครับผม โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เสร็จแล้ว กินเลิกครับผม นี่ ก็เริ่มเทิมเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวกับหญ้าของผม ตัวนี้ใส่สวยเลย เอาครับ เบ็ดปัก เบ็ดคันเฮาได้การละ ของมานะครับมื้อนี้ ครับผม โอ้ ตัวแรกได้การเลยครับ นั่งนิ่งๆ ครับผม โอ้ พี่น้อง ผมได้ยินเสียงปลาดิ้นครับ ได้ยินเสียงปลาดิ้น ได้ยินเสียงปลาดิ้นพี่น้อง ปลาดิ้นอยู่ โอ้ อยู่เบ็ดเฮาอยู่พี่น้อง ดิ้น ดิ้นอยู่เลาะนี่ละ เดี๋ยว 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 โอ้ พี่น้อง พี่ พุ้นครับ เห็นบ่ครับ ปลาแตกเลยนะครับ คันเบ็ด เหมือนกันครับพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ มื้อนี้ เบ็ดคันโตงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับผม โอ้ย รอบเช้านี่ จังปลาดิ้นอีกแล้วพี่น้อง ปลาดิ้นอีกแล้ว เสียงปลาดิ้น ปลาดิ้นอยู่เลาะนี่อีกแล้ว บ่หันพี่น้อง เป็นจังไดครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เอาอีกแล้วครับ น้องดำครับ พ่น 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 อื้อหือ ปลาค่ออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห งามงามครับ เดี๋ยว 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 เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้โห ได้การเลยครับ นี่ครับ มันเศร้านี่ คอตัวสวยๆ เลยครับ รอบค่ำมีปลาคอกั้งกินครับนี่ รอบเช้านี่ได้การเลย ครับพี่น้อง ฟังเป็นจังได๋ ถืกดีไหมพี่น้อง ถืกรอบเช้า โอ้ หลังนี้ก็ถืกครับผม แต่ว่าตายครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ตายครับตัวนี้ เอ้า เป็นหยังครับผม มาครับพี่น้อง โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง หลังนี้ทรงเงียบครับพี่น้อง ทรงเงียบ โอ้ย พี่น้อง บ่เงียบ บ่เงียบ พูดอะ โอ้โห เดี๋ยว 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 ผมว่ามันเงียบ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวครับผม ผมว่ามันเงียบครับพี่น้อง บ่เงียบเลยครับ นี่ มาอีกแล้วครับผม โอ้โห ติดดีอีกแล้วครับพี่น้อง เบ็ดปักเข้า ไปครับผม โอ้ย ถืกดีครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศหนองรอบๆ รอบหนอง มันจะถืกครับผม นี่ครับผม เอาเลยครับ เอาแล้ว โอ้โห โอ้โห เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว ครับผม ปลาค่อ โอ้โห อีกแล้วครับผม เก็บครับ เก็บ พี่น้อง ห้อมนี่ปลาถืกดีไปพี่น้อง ถืกรัวๆ เลยครับพี่น้อง เงียบครับ นี่ครับ ไทยใส่แบบนี้ โอ้ พี่น้อง โอ้ย ว่ามันบ่ถืก เอาอีกครับผม พูดอ่ะ พูดอ่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ย โหดสัตว์ สุด โหดสุด โหดสุด นี่ครับผม โหดสุด โหดสุดพี่น้อง โอ้ย <laughs> ของหมานเฮาทำงานครับพี่น้อง ของหน่อยเฮา อันนี้เป็นไง หลังนี้เงียบครับผม หลังนี้บ่ถืกครับ โอ้ พี่น้อง หลังนี่ เบ็ดจมครับ พุ้นนะ เบ็ดจม เบิ่งกันครับ เบ็ดจม ปลาไหลดึงคักพี่น้อง เนี่ยครับ เบ็ดคันบ่ค่อยอยู่คือเบ็ดปลอมเบ็ดโฟมครับ ปลาไหล มักสิดึงหลุดครับ ครับผม ขึ้นหลังต่อไป อันนี้เป็นจังได๋ครับผม เอาละครับพี่น้องครับ ดิ้น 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 โอ้ นะครับ ขอหน่อยเด้อ เด้อ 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 ขอหน่อย ครับ โตปลา โอ้ ติดดีครับพี่น้อง ติดดี กับปลาผือนี่หกแฮง โอ้ ถืกแต่อยู่หม่องเดียวแหละพี่น้อง ทางนี้คือจั่งทรงเงียบๆ วะ นี่กันนะ หลังเป็นจั่งใดพี่น้อง เบ็ดคือทรง เบ็ดคือทรงจมจม ทรงดิ่นดิ่น ทรงดึงดึง โอ้โห พี่น้อง เอาเลยครับ เอาแล้ว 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 โอ้ย ดิ้นดีแฮงหน่อยๆ นี่ครับผม เอา โอ้ จักโตแล้วครับพี่น้อง แต่ปลาค่อเลยมื้อนี้ หลังนี่คือ เป็นทรงหญ้าเรื่องเกี่ยวๆ กันครับพี่น้อง หญ้าเกี่ยวๆ กัน โอ้ยครับพี่น้อง โอ้โห ปลาดุก ปลาดุก เห็นแล้วครับ ตัวนี้เป็นปลาดุกแล้วครับพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกยังอยู่บ่ เดี๋ยว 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 ปลาดุก ผม ปลาดุก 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 ผม ปลาดุกนะครับ มันข้างล่าง ไอ้ดุก ไอ้นี่ ไอ้ดุกครับ ไอ้ดุก โอ้โห นี่ครับผม ดุก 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 ดุกงามเลยครับตัวนี้ เอาละครับ เก็บครับผม หลังนี้มีปลาดิ้นครับผม มีปลาดิ้น มีปลาดิ้น ปลาดิ้น ปลาดิ้น ปลาหยังพี่น้อง มีปลาดิ้นครับ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว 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 ปลาดุกครับผม ปลาดุก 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 คุณครับพี่น้อง มันฟันเจ้าของ พุ่นน่ะมันสิทธิ์เจ้าของพี่น้องเนี่ย บาดเบิดโอ้ยมันของ เอาครับเก็บ โหดอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้พี่น้องสีเบิ่งเบ็ดหลังนี่ เบิ่ง โอ้นะ งงสิเลย สิอยู่บ่ล่ะ ครับผม มันงอคักงอนี่ ดอกพื้นนี่ควันดีแฮะพี่น้อง เม็ดงอจนสิหัก ยังไงพี่น้อง ดึง ปลาไหล มันสิอยู่บ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ มองสิบ่ค่อยอยู่ครับ มันบ่คือเบ็ดปอมครับผม <laughs> ครับพี่น้องปลาตัวหมู่บ้านยังอยู่อยู่ครับนี่ ขอกังหน่อย เดี๋ยวผมสิเบิ่งผมปลดได้บ่ นี่ครับ มันกินลึก บ่ตายปลดได้ก็สิปล่อยมันครับ ย่านแต่มันตายก่อนฮะลองปลดเบิ่งครับ ลองปลดเบิ่งพี่น้อง กินลึกเลย เอานี่ครับปลดได้แล้วปล่อยมันครับ ตัวหน่อย <laughs> ครับพี่น้อง บรรยากาศหนองตอนเช้าๆครับพี่น้อง ก็คือยังส่งขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากเขาใส่เบ็ดแล้วแล้วไป <laughs> ยามเบ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง สีเบิ่งมานี่ ในการที่กันครับผม ติดดีอยู่ แต่ว่าถือเป็นหม่องเลยครับ ฟังใดถือดีก็ถือดีดีฟังใดถือบ่ดีก็ ห่างๆครับผม อ้าวนี่ครับ หลังจากเขากูเบ็ดกูยังแล้วแล้ว นี่ครับผม ปลาอยู่ในนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกให้เบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ มื้อนี้ได้แต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ถือว่ามื้อนี้ได้แต่ตัวงามๆครับพี่น้องตัวงามใหญ่ๆเลย พุ่นนะปลาดุกก็ได้ นี่ครับผม ปลาดุกก็ตัวงามโอ้ย เอาพี่น้อง สิเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นสิบอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มันสิแล่นหนีก่อน ครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดครับผม ถือว่าได้การอยู่ครับ รอบเช้าได้จักโต 11 12 นี่ครับ ผมลืมนับ แต่รอบแรกนี่ตัวหนึ่ง แต่ว่าเบ็ดคันนี่ได้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ได้ตัวใหญ่แล้วก็ปลาไหลบ่ค่อยอยู่ครับ บ่คือเบ็ดปลอมเบ็ดโฟม ปลาไหลกินอยู่ครับ แต่เบ็ดจมลงไป แต่ว่าส่วนใหญ่สิหลุดครับ กะมื้อนี้ได้การอีกแล้วครับพี่น้อง ปักเบ็ด 50 หลังกับเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง ครับ ไส้เดือนมันหายากครับผมพี่น้อง ผมหาได้ประมาณนี้แหละครับ ผมก็เลยเอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง หานี่เมื่อยแฮงครับ มันทันได้หม่นครับ ช่วงนี้ <laughs> มันทันได้ใหญ่ ตัวนี้น้อยหนึ่งครับผม ก็เอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้การครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปไสไปลุ้นหยังกะถ้าติดตามกันครับผม ก็มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ